สวัสดีครับ วันนี้เข้าแปลงมันสำปะหลังนะครับ มาขุดมันสำปะหลัง มันสำปะหลังแปลงนี้ อายุสิบเดือนกับประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วันนี่แหละครับ ที่ผมได้รีบขุดเร็วนะครับ ก็เพราะว่าปัญหาเรื่องน้ำฝนนะครับ ปัญหาเรื่องน้ำฝนก็คือถ้าผมปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันจะเน่าครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องขุด อายุสิบเดือนกับประมาณสิบสามวัน แปลงนี้ผมปลูกระยะอยู่ที่ประมาณ เมตรยี่สิบคูณเมตรสิบนะครับ จำนวนต้นต่อไร่มันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้นนะครับ ไร่ละสิบตันนะครับ ไร่ละสิบตันก็หมายความว่า หนึ่งต้นนะครับ มันจะต้องมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแปด แปดกิโลครึ่งนะครับ ถ้าแปดโลครึ่งก็จะได้อยู่ประมาณสิบตันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งให้ดูนะครับ ชั่งให้ดูไอ้แปลงนี้ผมฉีดฮอร์โมนนะครับ ผม แปลงนี้ที่ผม ปรับปรุงดินก็คือผมจะใส่ขี้ไก่แกบประมาณไร่ละสามสิบกระสอบ ขี้ไก่แกบไร่ละสามสิบสอบ มีการฉีดฮอร์โมนชุดทำโครงสร้างอยู่ประมาณแปดรอบครับ แล้วก็มีการฉีดฮอร์โมนที่ทำให้มันสำปะหลังลงหัวอีกรอบนึงนะครับ ซี เอ็ม อาร์ แปดสิบเก้า นี่ ก็คือถ้าการบำรุงรักษาถึงนะครับ หมายถึงการปรับปรุงดินดี มีการใส่อินทรีย์วัตถุ แล้วก็มีการปรับสภาพดิน ปรับค่า พี เอช ให้ได้นะครับ แล้วได้มีการฉีดฮอร์โมนอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะทำให้ผลผลิตต่อไร่มันค่อนข้างจะสูงนะครับ อย่างเง่านี้นะครับ เง่านี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบ สิบเจ็ดกิโลครึ่งนะครับ แต่ตอนนี้นะครับที่ผมดูอย่างกรณีเง่านี้ถือว่าเป็นเง่าใหญ่นะครับ เง่าใหญ่มันอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกโลครึ่งครับ เง่าใหญ่ยี่สิบหกโลครึ่ง เง่ากลางเนี่ย เง่ากลางๆมันอยู่ประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ด ส่วนเง่าเล็กนี่เล็กสุดที่ผมเห็นในไร่นะครับ มันอยู่ที่ห้าโล แต่ห้าโลนี่มันน้อยมากนะครับ ส่วนมาก ถ้าเป็นเง่าเล็กมันจะอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดถึงสิบโลนะครับ เจ็ดถึงสิบโล แต่ถ้าเป็นเง่ากลางๆก็ประมาณสิบสองถึงสิบเจ็ด แต่ถ้าเง่าใหญ่ก็จากสิบเจ็ดไปถึงสามสิบนะครับ แต่ค่าเฉลี่ยแปลงนี้ที่ผม ดู ดูรวมๆนี่ค่าเฉลี่ยมันอาจจะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณค่าเฉลี่ยต่อต้นนะครับ มันอาจจะถึง ประมาณสิบ สิบสอง ผมว่าอย่างต่ำน่าจะประมาณสิบสองครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่ามันมีโอกาสถึงสิบสี่นะครับ ถึงสิบสี่ เพราะว่าเง่าเล็กเนี่ยมันผมถือว่ามันมันมันไม่ค่อยเจอนะครับ เง่าเล็ก เง่าเล็กอย่างห้ากิโลเนี่ยมันไม่ค่อยเจอครับ ส่วนมากมันจะอยู่แถวแถวสิบนะครับ ส่วนเง่ากลางก็ สิบสองถึงสิบเจ็ด ส่วนมากมันจะเป็นเง่ากลางๆซะมากกว่าครับ เง่าใหญ่ก็มีแต่ก็น้อยอยู่ครับ ส่วนมากจะเป็นเง่ากลาง เง่ากลางก็ประมาณสิบ สิบสองถึงสิบเจ็ดโลนะครับ อย่างกรณีเง่านี้เง่าใหญ่ก็ยี่สิบหกโลครึ่ง อันนี้ อันนี้เง่านี้ก็ เง่านี้ก็เป็นประมาณเง่ากลางๆนะครับ เง่ากลางๆก็ประมาณเง่านี้ประมาณสิบห้า อันนี้น่าจะเป็นเง่าเล็กครับ เง่าเล็กนี่แปด แปดโลครึ่ง เง่านี้สิบเจ็ดกิโล สิบเจ็ดกิโลน่าจะเป็นเง่ากลางๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเง่ากลาง อันนี้สิบเก้ากิโล เง่า เง่านี้จะเป็นเง่าเล็กนะครับ เง่าเล็กเง่านี้สิบสาม สิบสามครึ่ง แต่จริงๆเง่าเล็กนี่ ต่ำสุดที่ผมเห็นมันเห็น เห็นอยู่ประมาณห้ากิโลครับ แต่ส่วนมากมันจะอยู่ประมาณสิบ อันนี้ อัน อันนี้ก็เป็นเง่าเล็ก เง่าเล็กเง่านี้เกือบห้ากิโลครับ น่าจะเล็กสุดแล้วครับเง่านี้ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเง่ากลาง เง่ากลางสิบสี่กิโล อ่า อันนี้สิบแปดกิโลครับ สิบแปดกิโลก็เป็นเง่ากลางๆ อันนี้ก็เง่า เง่าประมาณกลางๆนะครับ อันนี้สิบสาม สิบสามโล แต่ แต่เง่าใหญ่สุดมันมันจะประมาณ ถ้าเป็นโซนเง่าใหญ่มันจะประมาณ ยี่สิบขึ้นนะครับ ยี่สิบขึ้นก็มีก็มีอยู่แต่ก็ปริมาณก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับ อย่างเง่านี้ยี่สิบสองกิโล ก็ถือว่าเป็นเง่าใหญ่ แต่ส่วนมากที่ ที่มองด้วยสายตาส่วนมากมันอยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ กิโลนะครับ ส่วนมากนะ อันนี้ก็ น่าจะเป็นไปทางเง่าเล็กนะครับเนี่ย เง่านี้ก็สิบกิโลนะครับ เง่าถือว่าเง่าเล็กสิบกิโล ก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามัน มันก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่ว่าถ้าเล็กสุดก็ประมาณห้า แต่แต่ถ้ากลางๆเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณสิบขึ้นไปถึง สิบขึ้นไปถึงสิบเจ็ด สิบแปดงี้นะครับ แต่แปลงนี้ก็เสียหายก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่ามันเน่าแล้วอีกอย่างหนึ่งมัน ดินมันอุ้มน้ำแล้วมันขาดนะครับ อย่างเง่านี้ก็น่าจะประมาณยี่สิบ เง่านี้ถือว่าเป็นเง่าเล็กนะครับนี่ เง่านี้น่าจะประมาณสิบ แต่ค่าเฉลี่ยตามที่ผม ดูดูแล้วคาดการณ์นะครับ คาดการณ์เนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ ค่าเฉลี่ยไม่ตั้งไม่น่าจะต่ำกว่าสิบสอง หมายถึง แต่ละ แต่ละเง่าในแปลงนะครับ ถ้าหาค่าเฉลี่ยมาแล้วมันน่าจะอยู่ประมาณสิบสองกิโลนะครับ สิบสองกิโลก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่แปลงนี้มันก็เสียหายค่อนข้างเยอะจากเนี่ยครับ ปัญหาเรื่องเน่า ปัญหาเรื่องเน่า เพราะว่าดินแปลงนี้มันเป็น มันเป็นดินค่อนข้างที่จะต่ำ แต่แปลงนี้นะครับ ถ้า ถ้าสมมติว่ามันไม่เสียหายจาก ปัญหาเรื่องเน่านะครับ ที่ผมดูแล้วผมว่าผลผลิตต่อไร่มัน แปลงนี้นะครับ มันต้องสิบตันขึ้น เพราะว่า ค่าเฉลี่ยของ ถ้าเราปลูกระยะเมตรยี่สิบคูณเมตรสิบอย่างเงี้ย จำนวนต้นต่อไร่มันก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้น หนึ่งพันสองร้อย ต้นนี่ เราทำต้นหนึ่งนะครับ ทำต้นหนึ่งแค่แปดโลครึ่ง เราก็ได้สิบตันแล้วครับ เราก็ได้สิบตันแล้ว แต่ค่าเฉลี่ยแปลงนี้เนี่ย ต่อเง่าผมคิดว่าน่าจะอย่างต่ำสิบสองกิโลนะครับ ค่าเฉลี่ย เดี๋ยวแถวนี้ แถวนี้อย่างเง่านี้นะครับ ต้องมีสิบหกสิบเจ็ดโลนะครับ แต่มันหาเง่าเล็กไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนมากมันจะอยู่เป็นเง่ากลางๆ เนี่ยไอ้นี่เง่าเล็กนะครับเนี่ย แต่เง่านี้ก็ไม่น่าจะขาดสิบกิโลครับ น่าอยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองโล เนี่ยอย่างเง่านี้ก็น่าจะเป็นเง่าใหญ่เง่าใหญ่เง่านี้ก็ น่าจะเฉียดเฉียดยี่สิบโลนะครับเง่านี้ เนี่ยเทียบกับแขนผมนะครับ มันต่างกันค่อนข้างเยอะเง่านั้นโอ้ขาดเยอะ แต่เง่านี้น่าจะโอ้โห จริงๆแล้วจุดประสงค์ในการฉีดฮอร์โมนแปลงนี้ของผมก็คือผมฉีดไปแปดรอบ มันเป็นมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดนะครับมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดก็คือ มันจะมีปัญหาเรื่อง จำนวนหัวต่อต้นมันจะน้อยครับ ก็คือในหนึ่งเง่ามันจะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด หัวนะครับ สำหรับมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดนะครับแต่อันนี้ผมก็เลยมาแก้ปัญหา แก้ปัญหา ไอ้มันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ด โดยการผมจะ ใช้ฮอร์โมนชุดทำโครงสร้างเป็นตัวกระตุ้นให้มันสำปะหลังมีจำนวนหัวที่ดกนะครับ จะมีจำนวนหัวที่ดกก็คือ พูดง่ายๆก็คือทำพยายามทำมันสำปะหลังหน้าแล้งนะครับ นำมันมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดให้เป็นเหมือนเหมือนมันสำปะหลังหน้าฝนนะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดมันจะมีปัญหาเรื่องจำนวนหัวต่อต้นนะครับ อย่างเง่านี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อย่างเง่านี้ก็ยี่สิบเอ็ดหัวนะครับจริงๆแล้วมันสำปะหลังถ้าเป็น ถ้าเป็นเป็นมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดนี่จำนวนหัวมันจะไม่ดกนะครับที่มันดกได้อย่างนี้นะครับก็เพราะว่าผมฉีดฮอร์โมนชุดทำโครงสร้างผมฉีดไปแปดรอบมันก็เลย เป็นตัวกระตุ้นนะครับ เป็นตัวกระตุ้นทำให้จำนวนหัวต่อต้นมันเยอะ ทำให้หัวมันดกแล้วทำให้โครงสร้างดีโครงสร้างดีแล้วตอนนี้น้ำหนักมันจะมันจะดีด้วยนะครับเพราะว่า เพราะว่าสมดุลธาตุอาหารที่ที่ผมฉีดไปก็คือ เป็นปาการทำโครงสร้างให้ดีแล้วก็ทำให้สมดุลธาตุอาหารมันได้พอโครงสร้างดีสมดุลธาตุอาหารมันได้มันก็จะได้จำนวนหัวที่ดกแล้วน้ำหนักดีด้วยเปอร์เซ็นต์แป้งดีด้วยนะครับ แล้วขนาดหัวมันก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับเฉลี่ยแล้วก็คือ จำนวนหัวต่อต้นนี่ก็ไม่น่าจะขาดสิบห้านะครับ ไม่น่าจะขาดสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบ สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ มือใหม่ที่เพิ่งมาหันมาปลูกมันสำปะหลังนะครับ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งในการเพิ่มผลผลิตง่ายๆนะครับ ก็คือ ทำยังไงเวลาเราปลูกนะครับ หนึ่งให้มันเกิด อัตราการเกิดให้มัน อย่างน้อยๆให้มัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวน จำนวนการเกิดนะครับ อย่างน้อยๆให้มันได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สอง พยายามให้มีความสม่ำเสมอมากที่สุด ความสม่ำเสมอเนี่ยอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือการคัดเลือกท่อนพันธุ์ครับ ท่อนพันธุ์ถ้ามันมีความสด มีความสดแล้วก็ ไม่เอาท่อนพันธุ์ที่มันเป็นปลายปลาย ส่วนปลายนะครับ ปัญหาเรื่องนี้มันก็จะไม่ค่อยมีครับ ปัญหาเรื่องไอ้ ไอ้ความสม่ำเสมอมันจะไม่ค่อยมีครับ แล้วอีกอย่างก็คือก็คือการปรับปรุงดินนะครับ จริงๆแล้วถ้าพอมีทุนเราก็ควรจะมีการปรับปรุงดินนะครับ ไม่ว่าการใส่อินทรีย์วัตถุหรือว่าการใส่พวก ขี้ไก่แกบปรับปรุงดินทำให้ดินเราร่วนซุยแล้วก็ ทำให้ ปุ๋ยที่เราใส่ไปนะครับ มันมีประสิทธิภาพเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพการใส่ปุ๋ยมากยิ่งขึ้นนะครับ มันก็ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าค่าปุ๋ยค่าแรงงานค่า ยา ต่างๆค่าน้ำมันด้วยมันแพงหมดครับ วิธีการที่เราจะ เอาตัวรอดได้ ก็คือเราต้องพยายามเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มันได้นะครับ ถ้าเราเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มันได้ไร่ละสักประมาณ หกเจ็ด ตันเนี่ยเราก็อยู่ได้แล้วครับ อย่างต่ำนะครับให้มันได้สัก หกเจ็ด ตัน แต่ถ้าใครแบบ ทำดีๆรักษาดีๆอย่างนี้มันก็มีโอกาสถึง สิบ ตันถึง สิบสอง สิบสาม ตันก็ได้นะครับ มันก็มันมันก็แล้วแต่สภาพพื้นที่แล้วก็การบำรุงรักษาแล้วก็ ความเอาใจใส่นะครับ ภาพรวมแปลงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็ถือว่า ปีนี้เนี่ยอายุแค่ สิบ เดือนครึ่ง ได้หัวขนาดนี้ผมก็ถือว่าค่อนข้างพอใจมากนะครับ เพราะว่าผลผลิตต่อไร่แปลงนี้ผมคิดว่ามันมันไม่น่าจะขาด สิบ ตันนะครับ มันไม่น่าจะขาด สิบ ตัน แต่จริงๆแปลงนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีการเน่าเสียหายนะครับ ผมว่ามันน่ามันมีลุ้นไปถึง สิบสาม ตันนะครับ สิบสอง สิบสาม ตันนะครับ แปลงนี้ เพราะว่าน้ำหนักต่อเง่ามันได้นะครับ อย่าง สิบสาม ตันนี่ อย่าง สิบสอง ตันนี่ ต้นละ สิบ กิโลนะครับ ต้นละ สิบ กิโลนี่ก็สิบได้ สิบสอง ตันแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ ผมดูแล้วแต่ละเง่าค่าเฉลี่ยมันผมคิดว่ามันน่าจะมันจะมันน่าจะข้าม สิบสอง ตันครับ มันน่าจะ ข้ามเง่าละ สิบสอง โลนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ สิบสาม สิบสาม โลน่าจะได้ครับ น้ำหนักต่อเง่านะครับ ก็โอเคครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ อ่า เป็นแนวทางให้สำหรับ เป็นแนวคิดแนวปฏิบัติเพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงในไร่ของตัวเองนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามทำเพื่อเป็นแนวทางให้เกษตรกรนะครับ เพราะว่าเกษตรกรที่ เพิ่งเริ่มเริ่มลงมือปลูกใหม่ บางทีก็ไม่มีประสบการณ์ในการทำไร่มันสำปะหลัง ก็เลยอาจจะมองภาพไม่ออกว่าเออเราต้องทำยังไงในการเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังให้ได้สูง ก็อาจจะมองภาพไม่ออก โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ